วันนี้ บริษัทมิตซูรุ่งเจริญจัดงานที่ Big C Food Place นะครับ หลังวัดหนำแดง อันนี้เราก็มาดูบรรยากาศในงานนะครับ ดิ้ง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  นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ เป็นไงครับเซลล์มีลูกค้า เต็ม ลูกค้ามา test drive นี่ลูกค้า test drive แล้วนะครับ รถที่นำมาให้ทดลองนะครับ คันแรกก็เป็น Pajero Sport ดาวเริ่มต้น 59,000 นะครับ คันที่ 2 <coughs> ก็เป็น Mitsubishi Triton 4 ประตูนะครับ ดาวเริ่มต้น 49,000 ไป ส่วนคันนี้เป็นรถพิเศษหน่อย Outlander นะครับ เป็นรถ PHEV ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ พิเศษตรงที่ เป็นรถไฟฟ้า มอเตอร์ 2 ตัว แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานตลอดนะครับมันจะประหยัดมากเลยส่วนตัวนี้เป็น test ปาเจโร่นะครับ ตัวแต่งด้วย มีแถบดำ สีเหลืองแจ่ม ตัวนี้ก็ใครสนใจ ทักเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Xpander รุ่น GT นะครับ ดาวเริ่มต้น 29,000 แล้วก็คันสุดท้ายนะครับเป็น Mitsubishi Attrage ดาวเริ่มต้นที่ 11,000 นะครับผม อันนี้เป็นโดยรวม ปึ๊บของงานนะสามารถเทสได้นะครับ ได้คูปองน้ำมัน 300 บาท ของโลตัสนะครับผมจองในงานได้ร่ม